หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ สามคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า มหกรรมการลงทุน Set in the City สองพันสิบสี่
อ่ะมาคุณแสบวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยสิ่งที่ลูกหนี้ควรรู้
อืม ครับ เออคือ
เจ้าหนี้ก็โปรดทราบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาทำไมคนเราไม่มีตังค์ต้องยืมตลอด
อ่า
นะแล้วอู่
เราจะไปเอาที่ไหนแล้วก็ไม่มีตังค์อ่ะ
เออจริง นี่เพื่อนผมเพื่อนผม
อืม
เวลามายืมปุ๊บผม ถือคติอย่างหนึ่งเลย
อืม
ผมถือคติเลยว่าใครอยากให้เพื่อนจำแค่ยืมตังค์มันแล้วไม่คืนทีนี้แหละเพื่อนจะจำตลอดเลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องคิดคิดถึงเราไม่ต้องคิดถึงเดี๋ยวมันคิดถึงเราเองโทรหาเรากริ้ง
มุกมุกแป๊กไหมเนี่ย
<laughs>
เอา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 เข้าเรื่องเข้าเรื่องแหม
เอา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  ครับ
ทำผมงงเลยคือจะอธิบายก่อนเริ่มต้นนี่จะอธิบายสักนิดหนึ่งก่อนว่าไอ้หนี้เนี่ยมันก็มีหนี้ในระบบนอกระบบ
เออ ครับ
เรามาว่ากันที่หนี้ในระบบก่อนที่เป็นกันเกือบทุกคนเนี่ยนะไม่นับพวกสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถอันนี้ยกไว้ก่อน
อืม
เอาไอ้สินเชื่อที่เกี่ยวกับเเพื่อบริโภคอะที่เขาเรียกสินเชื่อเพื่อบริโภคเนี่ย
ส่วนบุคคลไปเลย ครับผม personal loan เออ
มันมีตั้งแต่บัตรเครดิตยันไป
ครับ
personal loan ทีนี้เอาให้เข้าใจกันให้ชัดๆก่อน
เออ
กรณีบัตรเครดิตเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย
ครับ
เขาให้คิดดอกได้ไม่เกิน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ถ้าบัตรเครดิต
บัตรเครดิตนะฮะแต่ว่าในกรณีที่คุณไปผิดนัดชำระเขาเนี่ย
อืม
เขาบอกบวกได้สอง
นี่ไง
เบ็ดเสร็จมันก็เลยจะอยู่แถวๆไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะผมเห็นแต่ละเจ้าส่งมาปุ๊บคิดค่าอัตราดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลย
ไม่จริงๆแล้วก็คือสิบแปดบวกสอง
อ๋อเออ
อ่า แล้วก็ไอ้เรื่องไอ้ค่าธรรมเนียมเวลาเข้ามาทวงถงทวงถามเนี่ยในในกฎหมายเนี่ยเขาบอกไม่ได้มันต้อง
กับ
include อยู่
เอ้า
ต้องรวมอยู่ในนั้น โดยหลักโดยหลักกฎหมายนี่เราพูดกันหลักกฎหมายก่อน
เออณวันนี้นี่มาเลยนะ
มันมาสารพัดแล้ว
ขอโทษค่ะค่าค่าทวงหนี้ก็สองร้อยค่ะ
ขั้นตรงขั้นต่ำอะไรเนี่ยนะอ่า
สองครั้งสี่ร้อยค่ะเออ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งอันเนี้ยพวกสาหัสสากรรจ์เลยเนี่ยก็คือพวกบัตร non-bank ทั้งหลาย
ยังไงฮะ
อีออนบ้าง อีเปบ้างเออ
คือไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ไม่ได้เอ่ยที่ใครไม่ได้
เรียกเรียกเพื่อนอีออน
อ่า เอ่อ
เออ
แคปิตอลไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
เออ อันนั้นไม่อยู่แล้ว
พวกพวกพวกไปแล้วไปแล้วพวกนี้เนี่ยมันมีช่องโหว่ทางกฎหมายพูดกันจริงๆก็คือว่าความจริงตามกฎหมายเนี่ยนะเขาห้ามคิดดอกเบี้ยดอกหอยเกิน
ครับผม อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
ผมไม่รู้ทำไมเขาเรียกเบี้ยหอยนะอย่าถามผมเยอะแต่มันเป็นสำนวนสำนวนอ่าอ่า
อ่าคือ คือผมกำลังจะถามดอกหอยเป็นยังไงอยู่ ครับ
ทีนี้กรณีนี้เนี่ยมันเป็นสถาบันการเงินตามพรบ
ครับ อ่ะ
เอ่อซึ่งมันโดย
เดี๋ยว ถ้าอยากรู้ตรงนี้แน่ๆชัดๆเดี๋ยวเราเข้าช่วงสอบอาการยังไงยังเหรอ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอธิบายให้ให้จบอธิบายให้จบ
<laughs> เราเอาเอาไว้ก่อน
ทีนี้ปัญหามันคือว่าทำไมไปมามันล่อไปยี่สิบแปดเนี่ย
เออ
คือมันไปมีตอนปีสองห้าสี่แปดเนี่ยกระทรวงการคลังเนี่ยอาศัยอำนาจตามข้อห้าใช้ประกาศคณะ
อืม
ปฏิวัติไม่ใช่คสชนะคณะปฏิวัติฉบับที่ห้าสิบแปด
ครับ
ตอนยี่สิบหกมกราคมสองห้าหนึ่งห้านู่นก็มีเอาไอ้เกณฑ์นี้มาแล้วบอกว่าให้สามารถคิดค่าธรรมเนียมสินเชื่อส่วนบุคคลไม่เกินร้อยละยี่สิบแปด มันเลยกลายเป็นคาราคาซังอยู่ทุกวันนี้
คือสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยเขาคิดไปถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
คิดได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
มันเกิดจากไอ้ตรงนี้แหละ
ไอ้ประกาศปวห้าแปดอะไรนี่แหละที่ไปแก้เก้อธนาคารแห่งประเทศไทยคือเข้าใจว่าช่วงนั้นเหมือนแบบจะกระตุ้นกำลังซื้อแหละแล้วก็คนไม่ค่อยมีสตุ้งสตางค์เข้าไม่ถึงคือมันต้องมีอะไร
ประกาศนี่แหละ อ๋อเหรอ ครับ อืม อ่า
asset ไปค้ำประกงค้ำประกันแต่นี้ไอ้
ครับ
personal loan เนี่ยหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยบางทีมันไม่ต้องมีอะไรค้ำประกันมันดูสลิปเงินเดือนก็อนุมัติบัตรกันแล้ว
ครับ อ่า
มันก็มีความเสี่ยงของผู้ประกอบการนี่ก็ปล่อยกู้ก็เลยบอกว่าให้คิดดอกได้แพง
ครับ เออ
ทีนี้มันก็คาราคาซังอย่างเงี้ยมาไอ้ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็จวบมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละคุณแสบเอ๋ย
เออ เออแล้ววันนี้เราจะคุยอะไรยังไงกัน
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าพอคนติดเข้าไปในบ่วงกรรม
ครับ
อันนี้ก็คือไปไปติดอยู่ในบ่วงหนี้แล้วเนี่ย
อ่า
มันก็จะเจอทวงหนี้ล่ะ
เออ
เวลาไม่ไม่ จ่ายเขาไม่ทันตามกำหนดรอบระยะเวลาทั้งเจ้าหนี้ในระบบนอกระบบเนี่ยนะ
อืม
นะไอ้เจ้าหนี้นอกระบบนี่ก็ไปเร็วๆนิดนึงให้ดูก็คือมีตั้งแต่เจ้าหนี้ขนาดใหญ่ไปเจ้าหนี้กลายกลางในทุนโรงงานในทุนชุมชนชุมชนในทุนอาบังอะไรนี่เต็มไปหมดอ่ะ
เดี๋ยวนี่นอกระบบนี่มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
จำแนกได้ห้ากลุ่ม
เออ
รายใหญ่นี่เป็นพวกในทุนอิทธิพลในท้องถิ่น
อืม
ปล่อยกู้เอาโฉนดมาจำนองมั่งอะไรมั่งทำสัญญาเงินกู้แล้วไปเขียนกรอกตัวเลขเองชาวบ้านไม่รู้เรื่องใส่ดอกแพงๆไปอะไรเนี่ยนะ
อืม
ประเภทหนึ่งไป
ที่จะมีลูกน้องตามมาโดยตลอดเออนี่รายใหญ่
เออประเภทที่สองนี่เจ้าหนี้รายกลางอันนี้จะอยู่ในชุมชน
ครับ
ในชุมชนแล้วก็อาจจะรายกลางหน่อยอาจจะไม่มีใครเดินตามมากมายนะ
อ่า เมื่อเมื่อก่อนจะเป็นร้านขายของชำปล่อยกู้กัน
อ่าลักษณะนี้ก็ก็มีแล้วก็ลักษณะเดียวกันก็เอาโฉนดโฉนดมาจำนองเหมือนกันแล้วก็ทำสัญญาเงินกู้ข้อสามนี่หลังๆแพร่ระบาดหนักในทุนโรงงาน
ครับ อืม อืม
คือสาวโรงงานหนุ่มโรงงานเนี่ยอยากได้มือถืออยากได้นู่นได้นี่ก็ กู้
กู้กับใครเจ้าของโรงงานเนี่ยนะ
กู้ทอกนอกระบบไม่ใช่มันมีในทุนนอกระบบ
อ๋อ
เข้ามาปล่อยกู้แล้วยึดเอ
อยู่ในโรงงาน
ที เอ็ม ไปเลย
อู้
พอถึงเวลาก็ ตัดเงินไป
เอ้ยอันนี้น่ากลัว
เออ กลุ่มที่สี่นี่เป็นในทุนในชุมชนร้านบ้านที่คุณบอกตามร้านค้าร้านรวงเนี่ยอันนี้หยิบยืมกันนะก็อีกประเภทหนึ่ง
ครับ อืม
สุดท้ายนี่คือในตลาดสด
อืม
ก็มีสมมติพ่อค้าหมูเนี่ยก็ปล่อยกู้แม่ค้าแผงต่างๆอันนี้บางทีหลังๆสมัยก่อนเนี่ยอาบังเยอะอาบังอาบังขายถั่วนะ
อ๋อ <laughs> อาบังขายถั่วไม่ปล่อยกู้หรอกอาบังขายผ้าสิโอ้โหขายถั่วนี่
แต่เราทำหน้าที่ เออ ปล่อยกู้พวกนี้เยอะ
เงินยังไม่มีกินเออ
ก็มีหลักๆเนี้ยเจ้าหนี้นอกระบบแล้วก็วิธีการทวงถามก็จะโหดหินหน่อย
เออ
ดุเดือดเลือดพล่านหน่อยอืม
ทำไมฮะทวงแบบไหนฮะ
ก็ทวงแบบดุดุดุทีนี้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ทุกข์ใจแล้วก็ในยุคนี้เป็นยุคคืนความสุขให้ประชาชน
มีดตะปู ครับ อืม
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาคุยกับหมอความเราเนี่ยว่าไอ้การทวงหนี้เนี่ยมันทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรมันมีกฎหมายเก่านะที่ที่ไอ้ที่ทวงทวงกันอยู่ผิดด้วยนะ
อืม อ่า อืม ครับ อืม
และกำลังจะมีร่างพรบทวงหนี้ใหม่ออกมา
อืม
อันนั้นนี่ยิ่งผิดหนักเลยนะถ้าไปทำแบบที่ทำทำกันอยู่เนี่ย
อืม ครับ
เดี๋ยวมาคุยกัน
อ่านี่จะไปสอบอาการยัง
ไป สอบอาการก่อน
อ่ะไปสอบอาการครับ
ตรวจสอบอาการ สนับสนุนการสอบอาการโดย ดาวคอฟฟี่
อ่ะเข้าสู่ช่วงสอบอาการนะฮะเดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์เอ๊ะพรบเก่ามันเป็นยังไงทวงหนี้ได้ขนาดไหนอย่างไรนะฮะ
อ่า ครับอ้าวหมอความเราอยู่ไหมเนี่ย
อ่ะ หมอความครับ
อ้าว
หมอความครับหมอความอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับ
อ้าวหมอความ
อ่าน
ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับหมอความมาแล้วครับ
ครับ
อ้าวสวัสดีคุณโก้คุณแสบบุรุษพยาบาลและก็ท่านผู้ชมครับ
ครับผม
เป็นบุรุษพยาบาลก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลโธ่
อ้าวผมให้เป็นบุรุษพยาบาลก็แล้วกัน
อ่า
ดีแล้วจะให้เป็นสตรีพยาบาลนี่เดียนเราไม่ไหวค่ะ
อ่า
เอาคุยเรื่องนี้เลย
อ่ะวันนี้จะมาคุยกับอาจารย์
คือวันนี้เนี่ย คุณโก้คุณแสบพอดีผมเนี่ยติดภารกิจสำคัญของประเทศ
โอ้งั้นเลยนะ
อ่า
จะต้องประชุมเกี่ยวกับภารกิจกิจการของสปช เพื่อจะวางกรอบวางรูปแบบเกี่ยวกับการเสนอ
อืม
แนะแนวทางเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็เลยแหมเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเลยขอลาอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ไปแน่ครับ
ครับ อืม อืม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 กลับโรงพยาบาลถูกนะ
อ่า
เอาไม่เป็นไรกลับวัดก็ได้ เอาเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวผมจะเข้าประชุมแล้ว
อ้าวผมจะถามประเด็นหลักๆสองสามเรื่องเอาเรื่องวันนี้ประเด็นคือเรื่องที่ ลูกหนี้ควรรู้แล้วเจ้าหนี้โปรดทราบก็คือเรื่องของการทวงหนี้ นะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันมีการทวงหนี้ที่เราเห็นเห็นกันอยู่แล้วก็เป็นข่าวหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆเรื่องไปขู่ไปยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วแต่บางทีคนก็แบบทุกข์ใจถึงขั้นไปยิงตัวตายฆ่าตัวตายเพราะโดนทวงหนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปศึกษาดู เอ่อ ตามกฎหมายปัจจุบันยังไม่ต้องไปพูดถึงไอ้ร่างพรบทวงหนี้ที่กำลังอยู่ในสภานะอาจารย์
ครับ
ไอ้ของเดิมที่ทำอยู่เนี่ยบางอย่างมันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมที่ทวงทวงกันอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ ครับ
เออมีอะไรบ้างที่ที่ถือว่าทวงแบบนี้แล้วผิดกฎหมาย
คือไอ้การผิดกฎหมายเนี่ยมันอาจจะผิดกฎหมายแต่มันก็ไม่แรงโดยไม่มีกฎหมายอะไรบทบัญญัติที่ลงโทษไว้ชัดเจน
อืม อืม
เช่นการ ถูด้วยด้วยการทวงด้วยการข่มขู่
อ่า
หรือในลักษณะ หลอกลวงฉ้อฉลด้วยวิธีการต่างๆเนี่ย
อืม
ข่มขู่ว่าจะทำอย่างนั้นข่มขู่ว่าจะทำอย่างนี้เนี่ย
อืม
มันอาจจะฟังว่าเป็นการโชคแต่บางทีมันก็ยังก้ำกึ่งนะคุณรัชพล
อืม ว่าบางคนเขาบอกผิดกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าว่าด้วยความผิดต่อเสรีภาพเลยนะ
อืม
อ๋อบอกว่าถ้าคุณไม่จ่ายเงี้ยผมจะไปประจานคุณที่บริษัท
เออใช่ใช่
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคุณรัชพล
อ๋อ
ถ้าคุณไม่จ่ายนะผมอาจจะไปจับคุณ
อ่า
นะ ไม่จ่ายนะผมอาจจะไปยึดทรัพย์คุณแต่มันก็บอกว่าไอ้การไปยึดนี่แปลว่ามันจะต้องไปฟ้องก่อนหรือจะต้องไป
อ่า อ่า
โอ้มันมีกระบวนการคือมันมันไถไปได้คุณรัชพล
อ
อ๋อืแล้ว
ม
มันแฉไปได้
อย่าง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 เขาบอกว่า
คือมันเอาเหตุของการตายในที่สุดเช่นสมมุติเราไม่จ่ายเนี่ย
อ่า ฮะ
แน่ที่สุดเขาอาจจะต้องฟ้องแล้วยึดใช่ไหม
ใช่
ครับ
แต่เวลามันพูดมันบอกเฮ้ยถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปยึดทรัพย์คุณ
อื
อืม
ม
ถ้าคุณไม่จ่ายนะผมอาจจะเอาตำรวจไปจับคุณทั้งทั้งที่มันไม่มีสิทธิ์จับแต่ถ้าเรามีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์เนี่ย
อืม
นะ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่จ่ายนะผมจะไปประจานที่บริษัทเนี่ยอาจจะเข้า
อืมอืมหรืออย่างไอ้กรณีที่ส่งไปรษณีย์บัตรแล้วมีสแตมป์ตาเป็นเป็นตาช่างไปแล้วก็บอกสำนักกฎหมายที่นู่นที่นี่เนี่ยเขาบอกจริงๆ
อืม
ก็
อย่างนี้ก็ผิดนะ
ก็ตราช่างบางทีมันก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เหมือนกันนะคุณรัชพล
อ๋ออืมอืม
อืม
คือแต่พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันก้ำกึ่ง
ให้เป็นโจทย์ซะ
อืม
อืม
แล้วมันมีคนใช้มาโดยตลอด
อืม
หนึ่งทวงหนี้ขอพูดหยาบๆนะ
อืม
ทวงกันมากทั้งวันทั้งคืน
อืม
ทวงมีเวลาทวงขนาดนั้น
ตื่นเช้ามาหกโมงเช้าแทนที่เฉลิมชัยจะอารมณ์ดีหน่อยอ้าวเจ็ดโมงครึ่งมันโทรมาซะแล้ว
อืม
อ่า
เออ
อะไรเสียไหมวันนี้เสียเลิกทั้งวันเลยไหม
อ่า เสียเลิกก้าวเท้าผิดเลยหัวขมำ
เออทั้งวันเลยจ้ะ
ไอ้
เลย
ปะโทกลับบ้านจะนอนหลับให้ฝันดีสักวันเอ้าสามทุ่มมันยังโทรมาอีก
โอ
เออ้ บ่ายจะดูรายการหมอเงินหมอความมาอีกแล้ว
อย่างนี้ไหวไหม เออ
อืม
เออ
แล้วที่มันแสบแทนที่จะทวงเราคนเดียวแม่มันไปโทษมันไปทวงพ่อทวงแม่อีก
โอ้
ไปทวงเพื่อนไปทวงญาติพี่น้องโคตรเง่าสักหลาดเราอีก
เออ
เออ
ดีไม่ดีโทรไปฝ่ายโทรไปฝ่ายบุคคลเราอีกอ้าว
ไหวไหม
เออ
เออ
ทำงานอยู่ดีๆฝ่ายบุคคลเรียกไปเฮ้ย
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเชิงประจานให้เป็นที่ประจักษ์
อืม อืม
ครับ
อย่างนี้ผิดหมิ่นประมาทไหม
เป็นลักษณะของการเชิงประจานเหมือนจะพูดง่ายๆว่า ตีวงล้อมเพื่อให้เราเนี่ยถูกจำกัดพื้นที่
อืม
อืม
ที่จะต้องมาใช้หนี้
อืม
พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำโดยปกติของคนที่รับจ้างทวงหนี้
ครับ
อืม
พึงสำเนียกไว้เลยว่าคนรับจ้างทวงหนี้จะไม่มีการปราณีปราศัยและโอ้โลมปฏิโลมกับคุณเฉลิมชัยโดยเด็ดขาด
อืม
จ้ะ
ต้องใช้วิธีการทุกเม็ดทุกดอกใต้ดินบนดิน
อืม
หรือใต้โต๊ะบนโต๊ะทำอย่างไรก็ได้ให้เจ้าหนี้ให้ลูกหนี้กลัว
โอ
อืม้ ไอเราพอเจออย่างนี้ก็อะไรนะเนื้อใจสั่นเนื้อเต้นเส้นกระตุกอืม
เนื้อเนื้อเต้นเส้นกระตุกหัวใจสั่น นอนก็ปัสสาวะเหลืองลดที่นอนอีกต่างหาก
นั่นไงโอ้โหเป็นหนักเลยนะเออ
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยเขากำลังมีกฎหมายทวงหนี้ฉบับใหม่กำลังจ่อเข้าสนชในวาระสองและสามแล้ว
ใช่ เดี๋ยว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 จะมาคุยเรื่องนี้แต่ก่อนจะเอากฎหมายเก่าอีกนิดนึงไอ้กรณีที่ ที่อาจารย์ว่าเนี่ยโทรมาข่มขู่อะไรเนี่ยบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยเราบันทึกเทปไว้เลย
เออ
แล้วเราเอานี้ไปฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทได้อันนี้จริงไหม
ทำได้ไหม
คือถ้ามันไปพูดกับคนอื่นนะเฮ้ยไอ้เฉลิมชัยเนี่ยแม่งเป็นหนี้แล้วไม่ยอมจ่าย
อืม อืม
อย่าไปเชื่อถือมันอย่างเนี้ยหมิ่นประมาท
อืม อื
เออ
ม
เฮ้ยเฉลิมชัยใช้ไม่ได้เป็น
อืม
อืม
หนี้แม่งเบี้ยวเขาไปทั่ว
อืม
อืม
ก็หมิ่นประมาท
เออมี
เพราะ
อืม
มีมีอืม
เป็นหนี้ก็คือเป็นหนี้ไม่มีสิทธิ์ที่ใครจะที่เอาผมไปประจาน
อืม จะไปบอกว่าเป็นหนี้แล้วไปบอกตัวเลขโอ้มันมีหนี้ตั้งห้าแสนอ่ะอย่างอย่าง
ครับครับ
ก็บางคนพอมีคำพิพากษาเสร็จเอาคำพิพากษาติดนั่นทั้งหมู่บ้านเลย
นี้ไม่ได้เลยนะ
เคยมีนะคุณรัชพลติดมันปากซอยเลย
โอ้โห กลับบ้านไม่ถูกเลยเลย
เอออย่างเงี้ย
เออ อืม
ศาลบอกเนี่ยการกระทำดังกล่าวเป็นการหมิ่นประมาท
อืม
อืมอาจารย์แต่ที่ผมสงสัยเรื่องที่พูดถึงว่าระยะหลังมันมีลักษณะเออเนี่ยไอ้รับจ้างทวงหนี้เนี่ย
อืม
หลายคนก็บอกส่วนใหญ่มันจะเป็นอ้างว่าเป็นสำนักกฎหมายจริงๆมันเป็นสำนักกฎหมายไหมมันเป็นทนงทนายไหมอะไรเงี้ย
บางทีคือถ้า มันก็อาจจะเป็นบริษัททวงหนี้แต่โดยมีทนายความเนี่ยสักคนสองคนก็ได้นะ
อ๋
อืม
เพราะอาจจะแล้วจากนั้นอาจจะเชี่ยวชาญชำนาญการขึ้นมาแล้วอาจจะแตกสาขาไปก็ได้เพราะ
อ อืม
ครับ
กระบวนการพวกนี้มันไม่จำเป็นจะต้องไปว่าความ
อืม
แต่มันเป็นศิลปะการทวงหนี้โดยเฉพาะ
อืม แต่นี่เขาบอกว่าถ้ากรณีแบบนี้เขาบอกว่าถือว่าทนายนี่ทำผิดมารยาททนายความ
แต่ถ้ามีพฤติกรรมดังกล่าวลักษณะข่มขู่นอกลู่นอกทาง
อ่าอ่า
หรือพูดจาไม่เป็นจริงเนี่ยก็เคยมีนะคนร้องเรียนสำนักงานทนายความมาเนี่ย
อืม
แต่ใช้วิธีการลูกล่อลูกชนบางแห่งเนี่ย
อืม
ศาลยังไม่ตัดสินเลยพิมพ์คำพิพากษามาขู่เขาแล้วก็มี
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
พิมพ์ด้วย
อ
อ๋ออ้าวอัน
เอออาจารย์
นะ
นี้คือกฎหมายเดิมกฎหมายเดิมซึ่งต้องยอมรับว่าภายใต้กฎหมายเดิมนี่มันทำให้ลูกหนี้เป็นทุกข์แล้วว่าง่ายๆใช่ไหม
มันยังไม่มีกฎหมายอะไรเลยที่มีว่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการทวงหนี้
อ่า
แต่เนื่องจากว่ามีคนเป็นหนี้เป็นสิบสิบล้าน
อืม
แล้วมันก็มีคนถูกทวงกันเยอะแยะตะแปะไปหมด
ครับ อืมอืม
อืม
แล้วได้รับความเดือดร้อน
ครับ
อืม
เขา
เออถ้าเกิดว่ามองจากที่อาจารย์บอกพฤติกรรมดังกล่าวนะอาจารย์นะเราสามารถเก็บหลักฐานแล้วก็ไปร้องเรียนเพื่อที่จะฟ้องคืนได้ไหมฮะในฐานะหมิ่นประมาทหรือประจานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวไปซะแล้วอาจารย์อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์เป็นไงครับ อาจารย์
หมอหมอหลุดไปแล้วหมอหลุดไป
หมอความไปแล้ว
เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราพักเบรกแล้วเดี๋ยวเรากลับมานี่เรามาวะวะ เดี๋ยวเรายังไงเนี่ยฮะ
ว่า ว่าเรื่องอะไรอีก
เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเรื่อง
คือมันจะมีพรบใหม่นะฮะเออที่อาจารย์บอกว่ากำลังดูอยู่เนี่ย
พรบใหม่เดี๋ยวผมจะมาช่วยสรุปให้อ่าแล้วก็เดี๋ยวคุยกับอาจารย์ต่อในเบรกหน้าตอนนี้พักกันก่อนครับ
นะฮะอ่ะ อ่ะ พักครับ
หมอเงินหมอความ